ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจผู้แปลด้วยนะครับ ที่หายไปนานไม่ได้ไปไหนนะ งานเราเยอะมากเลย เราพยายามทำสุดๆแล้วล่ะ ต่อไปนี้เราจะลงคลิปบ่อยๆแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ณวันงาน
มาเถอะมาเถอะมาดื่มกัน
ที่พักหว่างเฟย <sighs> เย่วูหญิง เจ้าแน่ใจเกี่ยวกับคืนนี้แน่นะ ผ่อนคลาย ยาของข้าได้ผลแน่ ข้าเชื่อใจเจ้าได้แน่นะ สมมุติว่าถ้าเจ้าเอายาให้เขากินแล้วมันหลับแข็งทื่อไปเลยล่ะ ไม่มีปัญหา ยาใช้เวลาออกฤทธิ์ซึ่งน่าจะพอมีเวลาอยู่ ก็ได้
ท่านวางเฟย ถึงเวลาที่จะแต่งงานแล้วนะ ทางนี้เลยท่านวางเฟย เย้ชัยโยชัยโย ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกัน ทำไมเย่วูหญิงถึงตามนาง แล้วเย่ยุนมันไปไหนซะล่ะ แม่นางคนนี้อาจจะเป็นคนที่จะแต่งงานกับสัตว์ประหลาดนั่นก็ได้ ไม่สำคัญว่านางจะเป็นใคร เดี๋ยวคืนนี้เราจะได้รู้เอง
ตกดึก
วางเฟย ข้ามาแล้ว เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะ
มาดื่มเหล้าที่หมักไว้ให้ท่านก่อนสิที่รัก
วันนี้ข้ากะจะไม่ดื่มเหล้า แต่ถ้าเจ้าให้ข้ามา ข้าก็ขอจัดสักหน่อยละกัน
แล้วรหัสใช้ปลดตราประทับคืออะไรล่ะ
มันคือ ที่รักของข้าหยางเฟย ข้ารักเจ้ามากที่สุด
นี่ทำไมเจ้าถึงได้หวานแหววกระทันหันอย่างนี้ล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่านั่นมันรหัสนะ ดีหวาง ข้านับถือเจ้าเลย แต่คำหวานหวานของเจ้าคงต้องตัดออกแล้วล่ะ คืนนี้เราคงต้องขอยืมหยางเฟยสักพักแล้วนะ
อะไรกัน ไอ้แกที่หน้าเหมือนคางคกนี่ พวกมันมาทันได้ยังไง
แกน่าเกลียด เจ้ากาดียังไงมาแย่งหยางเฟยไปจากข้า อย่าหยาบคายเช่นนั้นสิ แล้วก็รีบลงนรกไปได้แล้ว วางเฟยจะบอกข้าหน่อยได้ไหม ว่าเจ้าเกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มของเยยุน
เจ้า เจ้า
ไอ้เวรนี่ เจ้าทำอะไรกับหยางเฟยของข้า มาดูร่างที่แท้จริงของข้าหน่อยเป็นไง ไปตายซะไอ้เวร การแปลงร่างเนี่ยนะ อะไรที่แปลงแต่หัววันนั่น
เกือบจะเท่ละ
นะ ลานต่อสู้ การแปลงร่างของข้าผู้นี้
ทททำไมถึงแปลงร่างแต่หัวแล้วตัวยังเป็นผักอยู่อย่างนั้นล่ะ
อะไรกัน ปกติข้าจะแปลงร่างเป็นชายที่หล่อเท่ และกระฉับกระเฉงได้แล้วนะ โถเว้ย ข้าโดนพิษอะไรสักอย่างแน่เลย
หรือ หรือว่ายากำลังออกฤทธิ์นะ
มันต้องเป็นพิษจากไอ้แก่นั่น ชัวร์เจ้าหนีไปก่อน หยางเฟย
อ่ะอ่ะอ่ะได้เลย
ไอ้เวรเอ้ยกล้าเล่นสกปรกกับข้าซะได้ขนาดแปลงร่างแล้วข้ายังแปลงได้แค่หัวเลย แต่ข้ายังไม่ได้ให้เจ้าดื่มพิษอะไรเลยนะ ข้าว่ามันมาจากเจ้าเองนั่นแหละ หยุดพูดเรื่องเหลวไหลได้แล้ว ไปตายซะ โอ้โหเจ้ายังมีผู้สมรู้ร่วมคิดอีกสินะ บอกข้ามาเลยว่าเจ้าอยากตายแบบไหน ฮ่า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  เจ้าคงฆ่าไม่ง่ายนะสิ ดีหวาง เจ้าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้เพื่อหญิงคนเดียวเลยแท้ๆ แทนที่จะ นางคือผู้หญิงของข้า นางคือหวังเฟยของข้า ใครจะไปรักนางมากเท่าข้ากัน
ปฏิเสธอย่างนั้นสินะ รักกันดีจริงๆ ในความคิดของข้าหวางเฟยก็ดูสง่างามและว่องไวดี บางทีเจ้านั่นอาจจะต้องการแค่ร่างกายนั้นก็ได้จำเป็นต้องพูดแล้วฆ่ามันเลย ในขณะที่พิษเล่นงานเจ้า นี่คือโอกาสของเราแล้ว
<laughs> พลังเจ้ามีแค่นี้กันหรือไง หมอกพิษเจ้าทำให้ร่างกายข้าอ่อนแอลงก็จริง แต่เจ้าก็อ่อนแอเช่นกัน ร่างกายปวกเปียกนั้นโจมตีข้าไม่ตายหรอก การที่เจ้าเข้ามาใกล้ข้าแล้ว ก็เหมือนเจ้ายืนอยู่หน้ายมโลกแล้วล่ะ โอ้เจ้ามืด จนข้าลืมไปเลยแล้วนะ มิติที่ถูกเปิดจงพานำข้าไปอีกโลก ถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว เปิดร่างจิ๋ว หวานวู เริ่มโจมตีได้ โหมดตะขาบทมิฬ เริ่ม เจ้าคงไม่เคยเจอใครที่แข็งแกร่งเหมือนข้าละสิ เจ้ามันก็แค่ไอ้โง่
ไอ้ตัวสีดำ เดี๋ยวข้าจะปิดปากใหญ่ๆของเจ้าให้
เป็นไปได้อย่างไรกันนี่ มันน่าเหลือเชื่อ มันเกิดเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนี่ได้อย่างไร เจ้าทำไมถึงโจมตีข้าได้ เจ้าก็ไม่ได้ป้องกันอะไรจากมิติของข้าเลย แล้วทำไมพลังข้าถึงโจมตีเจ้าไม่เข้า ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะพลังของเจ้ามันอ่อนแออย่างกับลูกแมวยังไงล่ะ การโจมตีอ่อนๆ เช่นนี้ทำอะไรผิวข้าไม่ได้หรอก แต่ดูนี่สิ ก็ไม่ได้แย่นะ การโจมตีของเจ้ายังฝากรอยแผลไว้บนก้นของข้าได้เนี่ย ไอ้เวรเอ้ย เจ้ามันเป็นตัวอะไรกันแน่วะ ข้าควบคุมพลังข้าอย่างดีในการโจมตีแล้ว มันจะโจมตีแค่ก้นเจ้าได้อย่างไรกัน ดูสิดูสิ เหมือนเจ้ากำลังงองแงเลย เจ้าคิดว่าทุกส่วนของข้าจะแข็งหมดหรือยังไง ข้าจะไปฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ ข้าก็จะฆ่าเจ้าเช่นกันไอ้ผักเวนนี่ อ๋อ ทั้งตัวแข็งแกร่งยกเว้นส่วนก้น หรือว่า ไหน ข้าขอลองหน่อยสิ ข้าชักไม่ไหวแล้ว นี่มันแข็งแกร่งเกินไป ความแข็งแกร่งของข้าไม่สามารถเอาชนะมันได้ <coughs> การโจมตีจากมิติของข้าไม่เป็นผลกับเขาเลยโถ่เว้ยนี่ข้าแพ้มันแบบสมบูรณ์เลยหรือยังไง นี่คือพิษที่กัดเซาะเหรอไอ้คางคกแกหยุดมองซะไม่เห็นแล้วว่าข้ากำลังสู้อยู่ หรือว่าเจ้าต้องการมาร่วมวงด้วย พิษนะใช้ได้กับมนุษย์แต่ไม่ใช่กับข้า เกิดอะไรขึ้นกับข้า นี่นี่นี่มันนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันร่างกายของข้า ฮ่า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  ดูเหมือนว่าร่างกายที่แข็งแกร่งของเจ้าก็ยังอ่อนแอได้นะข้าเจอมันแล้วข้ารู้จุดอ่อนของร่างกายเจ้าแล้ว นี่นี่มันไม่น่าเป็นไปได้ด้วยการโจมตีนี่ในตอนนั้นที่ข้าโจมตีอยู่มันเฉือนแขนข้าออกไม่ไม่ใช่แล้วที่เขาจะโจมตีข้าเข้าโดยการโจมตีอ่อนแอนั้นมันคงเป็นเพราะเกาะข้าที่กำลังอ่อนแอลงเจ้าพิษนั่นมันอะไรกันทำให้ข้าผิดหวังซะจริงๆ ฮ่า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 ก็เพราะว่าเจ้าเคยกล่าวไว้ว่าร่างกายของเจ้าแข็งแกร่งบางส่วนแต่ก้นดันอ่อนแอนะสิข้าก็เลยคิดว่าอะไรที่ทำให้ก้นของเจ้าอ่อนแอลงเจ้าได้ยังไงกัน ร่างกาย ทั้งล่างของข้าเต็มไปด้วยพิษและส่วนข้อเท้าที่ข้าสัมผัสเจ้า มันเกิดจากพิษการใบเฉาพิษการใบเฉาเป็นพิษที่ได้ผล กับพืชทุกชนิดข้าใช้มันแทรกซึมลงไปในร่างกายของเจ้า ตอนนี้ร่างกายของเจ้าไม่ต่างอะไรกับผักต้มโธ่เว้ยนี่ข้าหลงกลอุบายเจ้าไปหรือนี่เจ้าต้องการหนีหรือยังไงตอนนี้มันถึงตาข้าแล้วเมื่อร่างกายเจ้าอ่อนแอลงแล้วข้าก็รอไม่ไหวที่จะสับมันให้เป็นชิ้นๆแล้วล่ะถึงเวลาข้าเอาคืนแล้วโหมด จูหวานวูเริ่มได้ ช่างเป็นภาพที่งดงามเสียนี่กระไรทางเราสะดวกแล้วไปกันเถอะไอ้ชั่วเยยุนเจ้ามันอยู่ที่ไหนกันนะมาดูกันข้าว่ามันอยู่ไม่ห่างกับผู้หญิงอีกสองคนนั่นหรอกเข็มทิศชี้ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ห่างไปหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตร เกิดอะไรขึ้น เจ้า เจ้ายังไม่ตาย <laughs> แค่ข้าทำลายสิ่งนั้นเจ้าก็ตามหยางเฟยของข้าไม่ได้อีกแล้วไม่ มันตายแล้วนี่คือวิญญาณของมันแม้แต่วิญญาณก็ยังแข็งแกร่งมันคือผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ฉางบิง ถ้าเจ้าไม่ได้พิษเจ้าข้าก็คงใช้วิชานั้นฆ่าพวกเจ้าไปแล้ว <laughs> ดูเหมือน โชคจะเข้าข้างเราสินะเจ้าราชาผู้แข็งแกร่งแต่ดันไม่สามารถใช้พลังได้เต็มที่เพราะถูกพิษเล่นงานตอนนี้เจ้ากำลังจะหายไปแล้วเจ้าจะทำอะไรได้
ณการต่อสู้
คนหนึ่งเกิดมาเติบโตประสบความสำเร็จแล้วก็ตายจากลาไป เจ้ารู้สึกดีขึ้นหรือยังล่ะ ที่ตายเพียงเพื่อหญิงคนเดียว เจ้าไม่เศร้าเหรอ เศร้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> ข้าไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเลยล่ะ นี่คือวันที่ข้ามีความสุขที่สุดในตลอดชีวิต นับพันปีของข้าเลยล่ะ โอ้ อะไรอีกวันนั่น สวยแล้วกู หลบไม่ทัน งั้นข้าหลบก่อนละกัน นี่มันบ้าอะไรอีกเนี่ย ข้าได้เปิดใช้งานค่ายกลสลายวิญญาณ หวังว่าพวกเจ้าคงสนุกกันที่นี่นะ เอาละ ถึงเวลาที่ข้าต้องไปแล้ว
ทางอีกด้านหนึ่ง นี่คงเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของข้าแล้วสินะ เรามาไกลพอหรือยัง มันถึงเวลาที่ข้าจะกลับไปเป็นผู้ชายได้แล้วนะ
วะวางวางเฟยข้ามาหาเจ้าแล้ว
ดาวหวัง เจ้ากำจัดพวกนั้นไปหมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอก ข้าแค่แบ่งชิ้นส่วนมาอีกร่างเฉยๆ ข้าขอโทษ ต่อไปนี้ข้าคงปกป้องเจ้าไม่ได้อีกแล้ว
อ่า อันที่จริงข้าก็ไม่ได้อยากลากเจ้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
ผู้ชายก็ต้องปกป้องผู้หญิงอยู่แล้วล่ะ
ระบบได้ตรวจจับพลังงานชีวิตจำนวนมาก ทำไมพลังงานชีวิตของเจ้าถึงมากมายขนาดนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าหลังจากนี้ข้าคือโสม แต่เจ้าก็ชอบเรียกข้าว่าเป็นผัก ข้าหวังว่าเจ้าจะเรียกข้าเปลี่ยนไปจากนี้นะ
ระบบกำลังดูดซับพลังงานชีวิต จะมาดูดอะไรตอนนี้ ไม่ไม่ไม่ใช่ตอนนี้
เออวางเฟยเจ้า เจ้า เจ้าเป็นอะไร อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าอะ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 ไรกัน นี่มันเจ้าอย่างนั้นเหรอวางเฟย ไม่นะวางเฟย เจ้าหลอกข้ามาตลอดเลยอย่างนั้นเหรอ
ข้าขอโทษนะ ข้าไม่ควรทำอย่างนี้กับเจ้า ข้ารู้ว่ามันค่อนข้างเจ็บปวด แต่พลังของข้ามันทนไม่ไหวแล้ว
ข้า ข้าไม่อยากจะเชื่อสายตาข้า ต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ก่อนตาย
ข้าขอโทษ เดี๋ยวข้าจะทำบุญไปให้ ในวันครบรอบวันตายของเจ้าละกัน
ข้าโอเค ข้าไม่สนใจเรื่องนี้หรอก
นั่นคือธาตุแท้ของเขาอย่างนั้นเหรอ เจ้าโสมนี่เก็บความลับนี้มานานแล้วสินะ แม่นางมัวหนีก็เลยไม่เห็นรูปร่างอันหล่อเหลาของเขาละสิ